สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ ครับ เช้านี้ก็อยู่ที่ 9 โมงเช้า เมื่อกี้ไปตลาดมา ซื้อของมาก็เลย แวะซื้อต้นอะไรนะ ดอกแคครับผม ดอกแค อันนี้แคแดง แคแดง 10 บาท หนึ่งต้น เอาไว้ปลูกที่นี่ครับผม เอาไปปลูกที่นี่ อันนี้แคขาวหนึ่งต้น เอาไปปลูกที่นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปปลูกต้นแคก่อนครับผม โอเคครับ วันนี้ซื้อมาสองต้น แล้วก็จะไปปลูกที่ไร่อีกสองต้นนะครับผม โอเค วันนี้ก็มาปลูกนี่กันนะฮะ ดอกแคนะครับผม แคซะหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปปลูกกันครับ ไปกันเลย ปลูกที่สวนนี่แหละฮะ ปลูกที่สวนพุทราผมหลังบ้านนี่แหละครับผม เมฆก็ลอยต่ำน่าดูเลย ดูข้างหลังครับ เมฆ โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนพุทราหลังบ้านนะครับผม โอ้ ลื่น โอ้โห ดูนี่ซะก่อน ลื่น เมื่อกี้ไปตลาดมาครับผม ก็เลยแวะซื้อซะหน่อย เข้าตลาดมาเจออะไรนะ ต้นแคครับ คนขายไอ้พวกมะเขือพริกนะครับ ต้นแคนะครับผม ก็เลยจะมาปลูกหลังบ้านซะหน่อย ที่สวนผมนี่เลยครับ ต้นกระเจี๊ยบก็ใหญ่น่าดูเลย กระเจี๊ยบลูกสวยๆ สวยๆ ครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านครับผม นี่ฮะ บ้านยังไม่เสร็จครับ ว่าจะปลูกไหนดี เดี๋ยวดูก่อน เอาโซนนี้หรือเปล่า โซนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเลือกก่อน จะเอาโซนไหน เลือกก่อนฮะ เลือกก่อน โอ้ย หนักนะนี่ เลือก โอ้ย ร่วงไปแล้วหนึ่ง แสดงว่าเขาได้ที่เขาแล้ว ร่วงไปแล้วหนึ่งฮะ ต้นแค แคแดง แคแดงเปล่า ไหนดูสิ โอ้ แคแดงจริง ว่ามีไม้ ร่วงไปแล้ว เดี๋ยวหาที่ปลูกให้เขาตรงนี้แหละฮะ หนึ่งต้น แล้วก็ปลูกด้านนี้ด้านหลังหรือเปล่า อันนี้คือน้ำท่วมนะนี่ น้ำมา น้ำท่วม ขุดคลองระบายก็น้ำแห้งเร็ว โอเค วันนี้ก็มาปลูกต้นไม้ที่สวนสักหน่อยนะครับ ไม่แน่ก็น่าจะปลูกตรงนี้ ตรงนี้มีต้นไม้ปะ ไม่แน่ก็เอาตรงนี้เลย นี่แหละ ตรงนี้แหละ ดูซะก่อนว่ามีต้นไม้เปล่า ไม่มี ใส่ตรงนี้ต้นหนึ่ง ตรงนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็ น่าจะเป็นตรงนี้ อีกต้นหนึ่งหรือเปล่านะครับ ปลูกสักหน่อย ต้นแค เอาสักสองต้น หรือว่าตรงนู้นแหละ เดี๋ยวดูก่อนฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สวน เดี๋ยวเดินดูตรงนี้สักหน่อย ว่ามีจอบหรือเปล่า มีจอบหรือเปล่า จอบผมวางไว้หายไปไหนไม่ทราบครับ เดินดูตรงคอกวัวในฮ้อยสักหน่อยว่ามีจอบเปล่า ไม่น่ามี จอบหายแล้วละมั้งงานนี้ จอบที่ผมใช้อยู่ประจำในสวนนี่ฮะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม เดี๋ยวสักพักก็จะไปกินข้าวแล้วก็จะไปหาตัดหญ้าสักหน่อยครับ ตัดหญ้าที่นานะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ บางทีก็จะเอามุมนี้ฮะปลูก เดี๋ยวดูก่อน บางทีก็จะเอามุมนี้ ไม่แน่ น่าจะเป็นมุมนี้นะ มุมนี้น้ำไม่ค่อยท่วมดี ปลูกใส่มุมนี้เลย สองมุม ต้นมุมนี้มุมหนึ่ง แล้วก็มุมนี้มุมหนึ่งดีกว่า ใกล้ๆ กัน โอเคครับ ต้นกระเจี๊ยบก็เจอเด็ดไปเมื่อวานนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่สวนหลังบ้านครับผม สวนพุทราหลังบ้าน เมื่อวานก็ฝนตกอย่างหนักเลยเมื่อวาน โอเคครับผม ขออนุญาตปลูกก่อนนะครับ โอเคครับผม ผมก็ได้ทำการปลูกต้นแคนะครับ แคแดงกับแคขาวนะครับ เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็เมื่อเช้าก็ไปตลาดนะครับ ไม่ได้ไปตลาดแล้วครับ ไปส่งคนป่วยที่โรงพยาบาล ก็เลยแวะตลาดสักหน่อย นี่ก็คือต้นแคแดงนะครับ แคแดงกับแคขาวนะครับ ปลูกไว้ข้างๆ นี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแคขาวนะครับผม ต้นนี้แคขาว โอเค ปลูกเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็จะไปตัดหญ้าที่นาสักหน่อยครับ ที่คันนา ตัดหญ้าที่คันนาสักหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกลับบ้านกันเลยดีกว่า ปลูกต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ไปกันเลยครับผม ไป สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายๆ ครับเพื่อนๆ พบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็นี่ฮะเครื่องตัดหญ้านะครับผม วันนี้ก็จะทำกิจกรรมยามบ่ายๆ เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะตัดหญ้านะครับผม ตัดหญ้าบริเวณทุ่งนาข้างบ้านนี่แหละฮะ ก็เป็นบริเวณตรงคันนาครับ นาข้างบ้านนะฮะ ก็จะทำกิจกรรมหลังจากเมื่อเช้านะครับผม ไปปลูกต้นดอกแค แล้วก็แคนะครับ ที่สวนหลังบ้านนู้นนะฮะ ที่ทำอยู่ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราไปตัดหญ้ากันดีกว่าครับผม กิจกรรมยามบ่ายๆ ดูท้องฟ้าซะก่อนฮะ เอาอีกแล้วครับ ฝนกำลังจะตกอีกแล้วครับ ฝนก็มาอีกแล้วนะครับ ตัดตรงคันนานะฮะวันนี้ ดูสิว่าจะตัดได้เยอะแค่ไหน เริ่มเข้าสู่ฤดูการทำนาแล้วครับ เข้าสู่ฤดูฝนก็ทำนากันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปตัดหญ้ากันดีกว่าครับ วันนี้กิจกรรมของผมก็คือตัดหญ้าที่ทุ่งนาหลังบ้านนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปตัดหญ้ากันดีกว่าครับวันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปตัดหญ้าดีกว่าครับ เดินเปิดประตูบ้านซะหน่อยนะครับผม เปิดประตูบ้านซะหน่อย จนอ้วนก็ออกไปแล้วครับ หมาที่บ้าน เดี๋ยวจะเข้าบ้าน ถ้าออกไปแล้วก็นานเลยครับ เพื่อจะได้เข้า โอเคครับผม เดี๋ยวไปตัดหญ้าดีกว่านะครับผม ตัดหญ้ากันดีกว่านะครับ ข้างบ้านก็เพิ่งตัดหญ้าไปฮะ ส่วนต้นนี้พุทราใส่ขี้วัวไปแล้วฮะ ต้นพุทรานะครับ นี่ต้นพุทรานะฮะ นี่ต้นมะเขือ ต้องจัดการทิ้งซะหน่อยต้นมะเขือ ข้างบ้านก็มีต้นไผ่กิมจูนะครับผม กล้วยไข่นะครับ มะม่วงข้างบ้านแล้วก็มะละกอครับผม <coughs> ส่วนเครื่องตัดหญ้าผมก็ไว้ตรงนี้ฮะ เตรียมไว้ละข้างกำแพงบ้านเลย รวมถึงนี่ฮะ น้ำแล้วก็น้ำมันนะฮะ ส่วนนี้มะม่วงแก้วขมิ้นนะฮะ เก็บมะม่วงแก้วขมิ้นนะฮะ เก็บไปกินหลายรอบแล้วครับเนี่ย กินลูกสุกอร่อยครับ แต่ลูกดิบไม่ได้เรื่องนะครับผม ลูกดิบไม่ได้เรื่อง ไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับ แต่ถ้าลูกสุกนี่โอ้โห อร่อยดี มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับผมที่บ้าน นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปตัดหญ้าดีกว่าครับวันนี้ กิจกรรมยามบ่ายๆ โอเคนะครับผม นี่ครับ หญ้าก็เพิ่งขึ้นนะฮะ หญ้าไม่เพิ่งขึ้นหรอก ขึ้นนานแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวขอตัวตัดหญ้าก่อนครับผม วันนี้นี่แหละฮะ กิจกรรมผม ตัดหญ้าในสวนข้างบ้าน ไม่ใช่ในสวนนี่ ทุ่งนาข้างบ้านครับผม โอเค เดี๋ยวตัดหญ้ากันดีกว่าครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เวลากี่โมงแล้วล่ะ น่าจะ 6 โมงละ 6 โมง โอ้ 6 โมง เกือบจะทุ่มแล้วครับ ฟ้าก็ร้องแล้วตอนนี้ ผมก็เพิ่งเลิกตัดหญ้าไปก็ตัดได้แค่นิดหน่อยครับวันนี้ ตัดได้แค่โซนนี้นะครับผม เดี๋ยวเดินดูกันดีกว่า ก็นามีแค่ 4 จุดเงี้ย 4 ที่ครับ โอเค ก็จะตัดตามคันนาครับผม ตัดหญ้าตามคันนาไป ใกล้ถึงฤดูการทำนาแล้วนะครับ ถึงแล้วแหละครับ แต่ฝนยังตกไม่ชุกมาก แต่ก็ตกครับ แต่ยังตกไม่ชุกมาก แต่ก็ตกเรื่อยๆนะครับผม ตกวันเว้นวัน บางทีตกติดกัน 2 วันเลยนะครับ ส่วนมากจะตกตอนประมาณดึกๆนะครับผม ผมก็จะตัดไปตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีต้นสักนะครับผม ต้นสักปลูกไว้บริเวณคันนานะครับผม ปลูกไว้บริเวณคันนา ตรงที่หญ้ารกๆนี่คือคลองนะครับ คลองน้ำนะครับผม คลองน้ำตามธรรมชาตินะฮะ ไม่ใช่คลองชลประทานนะครับผม ก็จะมีต้นยางนาด้วยครับ ต้นยางนากับต้นสักทอง ต้นสักปลูกตามคันนาไปฮะ ระยะห่างก็น่าจะประมาณ 1 เมตร 1 เมตร เมตรกว่านะครับ บางทีก็อาจจะไม่ถึงเมตรนะครับผม มีต้นยางนา มีต้นพะยูงด้วยนะครับ ต้นพะยูงก็มี ต้นยางนา ต้นสักทองตามบริเวณคูนานะครับ หรือคันนาของเรานี่ ผมก็ตัดได้ประมาณนิดหน่อยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จัดแต่เช้าเลย พรุ่งนี้ก็จะประมาณนี้ฮะ อันนี้ข้างๆนั่นก็จะเป็นวัดป่านะฮะ วัดป่า ก็ เดี๋ยวฝนตกอีกสักหน่อย น้ำขังอีกสักนิดก็จะตกกล้านะครับ ตกกล้าก็คือแช่ข้าวไว้ เป็นกล้าเพื่อจะทำดำนะครับ ปีที่แล้วแม่เขาไอ้นี่ฮะ ทำนาหยอด ทำนาหยอด ปีนี้เขากะว่าจะดำ เนื่องจากว่าสาเหตุหญ้าเยอะฮะ หญ้าเยอะ หญ้าขึ้นเยอะ ตัดแล้วตัดอีก โอ้ ถ้านาดำนี่ก็หญ้าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่าน้ำขังแล้วเราไถพรวนดินคาดไปด้วย คาดดงคาดนานะฮะ ก็จะหญ้าไม่เยอะ คือนามีแค่นิดเดียวครับ ประมาณนี้ที่หนึ่ง แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งก็ให้ลุงเขาทำครับผม ตรงนี้ผมก็ตัดหญ้าไปแล้วนะฮะ หญ้าคะน้า พรุ่งนี้ก็จะเหลือโซนนี้นะครับ โซนนี้ที่หญ้ารกๆ โซนนี้ไปจนถึงโซนนู้นนะครับผม พรุ่งนี้ผมว่าก็น่าจะเสร็จ ตรงนี้ฮะ โซนนู้นนะฮะ หญ้าเยอะนะครับผม ตามคันนา ตัดหญ้าตามคันนาวันนี้นะครับผม กิจการช่วงบ่ายๆ ช่วงเช้าก็ปลูกต้นแคซะ ไปตลาด ไปส่งน้า ไปโรงพยาบาลนะครับ ก็เลยแวะตลาด เห็นเขามีต้นกล้าพวกต้นแค ต้นพริก ต้นมะละกอ ต้นมะเขือขาย ผมก็เลยเอาแคมาดีกว่า เอามาอย่างละสองต้น อย่างละสองต้น คือแคขาวกับแคแดงฮะ อย่างละสองต้น ไอ้ปลูกที่นู่นที่หนึ่ง แล้วก็จะปลูกที่นี่ที่หนึ่ง เดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จก่อนฮะ ผมก็จะไปปลูกที่นู่น ที่ไร่เกษตรผสมผสานของผมนะฮะ ที่มีกล้วย มี <coughs> แก้วมังกร มีฝรั่งพุทรา มีข่า มีตะไคร้นะครับผม ตรงโซนนู้น กล้วยก็หลากหลาย โซนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดฮะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะจัดการโซนนี้ รวมถึงโซนนี้นะครับ ยาวไปถึงตรงนู้นนะฮะ อีกหน่อยนึงฮะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วฮะ ไม่มีอะไรมากในการตัดหญ้านะครับผม ตรงนี้ผมก็ตัดไปเสร็จเมื่อกี้นะครับผมนี่ หญ้าคันนาไม่มีเตียนโล่งนะฮะ แล้วก็ตะวันก็จะตกดินแล้ว ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวก็จะอาบน้ำแล้วก็จะไปนอนเฝ้าของที่เดิมนะครับผม นอนเฝ้าของ เนื่องจากช่างเขายังทำไม่เสร็จนะครับผม ก็นอนเฝ้าไปนะครับผม ทุ่งนาก็ตัด นาก็จะทำครับ เกษตรครับผม เรื่อยๆฮะ เรียนรู้ไปฮะ เพิ่งทำปีแรก ผมเพิ่งมาปีแรกครับ ในการทำนา แล้วก็ทำเกษตร ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ ไม่มีอะไรสายสำหรับการเรียนรู้ ไม่ว่าเรื่องการเกษตร หรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เราจะทำ โอเคครับ วันนี้ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาครับ อยู่ที่ทุ่งนานะครับ โอเคครับ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เพื่อนๆ สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กันและกันนะครับผม โอเคครับ เกษตรทำซะครับ สนุกสุดยอด เหนื่อยหน่อยนะครับ ทนนิดนึงนะครับผม ไม่ต้องทนมาก เหนื่อยแล้วก็พักนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ ยามค่ำๆ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับผม แต่น่าจะตกกลางคืน เพราะฟ้ากำลังเริ่มร้องนะครับ ดูท้องฟ้าซะก่อนนะฮะ เมฆก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่โซนนู้นน่ะจะเยอะนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ